อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieRun Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเจฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันนะคะ ในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่นที่ 19 นะคะเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง 1 วันเนี่ยจะหมดลงไปแล้วนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ผ่านสักทีนะคะ ลองใช้ทีมนี้ดูได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของแสงจันทร์นะคะ แต่ถ้ามีแสงจันทร์เนี่ยใช้แทนสตาร์ดัสได้นะคะ เพราะว่าแสงจันทร์เนี่ยช่วยเคลียร์นะคะมอนค่อนข้างดีมากๆและอย่าลืมนะคะ ใครที่เลเวลไม่ถึงเนี่ยอย่าลืมกดลูกปั้นตรงกลางนะคะ เพราะมันจะช่วยในส่วนของเอฟเฟกที่เราได้รับเห็นไหมคะเอฟเฟกที่ 2 ก็คือการพุ่งตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับ วัตถุโบราณของแต่ละกิลด์นะคะ ส่วนในข้อแรกเนี่ยเอฟเฟกที่1นะคะเลเวลที่มีต่ำกว่า 60 เนี่ยก็จะเข้าร่วมผู้พิทักษ์เนี่ยมันจะเลเวล 60 ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยนะคะมาดูในส่วนของท็อปปิ้งกันดีกว่าเนาะว่าจะมีท็อปปิ้งนะคะอะไรกันบ้างนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่น้องโดนัทอาจจะยังยืนไม่อึดนะคะ ก็สามารถใช้ในส่วนของลดความเสียหายล้วนได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอึดแล้วใส่เป็น cooldown ล้วนได้เลยนะคะ แล้วออฟลองลดความเสียหายสัก 25% ขึ้นไปก็สามารถยืนได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็ตัวของน้องคุกกี้นะคะ แต่ละตัวเลย อันนี้นะคะจะเป็นน้องโดนัทนะคะที่เซฟใช้งานเผื่อใครนะคะดูท็อปปิ้งไม่ทันนะคะ โอเคก็สามารถกด pause ไว้ได้นะคะStardust นะคะเซฟยังคงใช้เป็นอัตราคลิล้วนนะคะ แนะนำว่าคลิล้วนเนี่ยอยู่ที่ 25% จะดีมากๆเลยเนาะแต่ของเซฟหาไม่เจอก็จะเป็น 22% นะคะทุกคน อันนี้ของเซฟดาวเดียวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีแสงจันทร์เอาแสงจันทร์มาแทนได้เลยนะคะ อันนี้กรณีที่ไม่มีแสงจันทร์นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอสเปรสโซ่นะคะ เอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะเป็นโจมตีล้วนนะคะ เพราะว่าเราจะเน้น damage ให้ไวเลยนะคะ off ลองลดความเสียหายอยู่ที่ 25% ขึ้นไปนะคะ ถ้ายิ่งดาวเยอะเนี่ยก็สัก 25% ก็ได้แล้วเนาะ cool time นะคะ 7.3% ที่เซตทำไว้นะคะ ถ้ามี off ลอง cool time เยอะๆก็จะวน skill กลับมาได้ไวจะดีมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโจมตีล้วนของน้องเอสเปรสโซ่ค่ะเซตทำ candy วิเศษเอาไว้นะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครเพิ่งมาเริ่มเล่นเนาะ candy สัก 10 บวกก็ได้ค่ะ เพราะมันจะได้การ stun กลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำ candy วิเศษเนี่ยมันจะไม่ stun มอนให้นะนะคะ มันอาจจะไม่สามารถช่วยขัดมอนได้นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของน้องหมึกเนี่ยสัก 10% ขึ้นไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะนะคะ ตัวน้องเนี่ยความเร็วโจมตีการตีของน้องเนี่ยจะฟาดแบบค่อนข้างกระหน่ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราใช้พลังโจมตีล้วนนะคะ ไม่ต้องเน้น off ลองลดความเสียหายก็ได้เนาะแต่ถ้ามีก็จะดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่คิดว่าน้องหมึกมันยืนไม่ไหวเนาะอาจจะมีแบบเคลียร์ damage ไม่ทันแล้วทำให้คุกกี้ของเราต้องยืนทน skill อย่างนี้นะคะ ก็มี off ลองลดความเสียหายสัก 20% ได้เลยนะสำหรับน้องหมึกนะคะ นี่ต่อมาชูครีมค่ะ ชูครีมมี candy วิเศษนะคะ 10 บวกเลยนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็จะมี off ลองลดความเสียหายติดมานิดหน่อยนะคะหลังๆก็จะเน้น cool time ถ้าเป็นไปได้นะคะ น้องก็จะเน้นคิล้วนนะคะของน้องชูครีมชูใจน้อง heal ติดคิแล้ว heal แรงมากๆเลยนะคะ แถมยังพอมี damage และช่วยขัดมอนได้อีกด้วย โอเคค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ลงด่านกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีบางด่านที่อาจจะแอบยากนิดนึงนะคะเซฟเคยลองลง ID อื่นที่ทรัพยากรอาจจะน้อยลงมาใช่ไหม ที่เซฟดูแล้วเนี่ยเซฟรู้สึกว่า มันจะมีช่วงแบบ50 กว่าๆที่อาจจะติดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านได้เนาะอาจจะอาศัยนะคะใช้ทีมอื่นเข้ามาผสมด้วยเนาะไม่จำเป็นต้องใช้ทีมเดียวในการผ่านนะคะ อาจจะใช้เป็นในส่วนของ เขาเรียกไงอ่ะเป็นทีมอื่นเข้ามาเพิ่มเช่นแบบทีม2ทีม3ทีม4ทีม5ช่วยให้แบบมารับเท้าก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้ทีม1แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่สามารถสู้ได้ สมบัตินะคะด้านขวามือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาตำราและนกหวีดนะคะ ให้กับตัวที่ damage แรงของเรา2ตัวเนาะที่มันจะคอยแบบว่าเหมือนได้รับ buff เพิ่มนะคะ นาฬิกาถ้าเกิดว่ายังไม่มี epic 12 ให้ใช้ common 12 ก่อนได้เลยนะคะ cool time ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งดีที่สุดนะคะ ทุกคนเน้นเลเวลเยอะไว้ก่อนเนาะ ทีม2ทีม3ทีม4นะคะ แล้วแต่เราจะจัดเลยเนาะก็จะจัดเป็นทีมอึดๆถึกๆได้เลยนะคะ ทีมที่นอกเหนือจากที่เซฟจัดก็ได้เนาะเป็นทีมแบบที่เราใช้ลงด่านหรือ arena อะไรมาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ เหมือนเช่นถ้าเกิด wave 50บวกๆมันจะไม่ไหวใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเนาะ นะคะอันนี้ 48 ยังพอไหวอยู่จากที่เซฟลงรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะติดกันที่ 56 ประมาณนี้นะคะ เราก็เอาตัวที่อึดๆเนี่ยมาแทนไว้ก่อน หรือตัวที่จบ damage ไวนะคะ ทีม1เนี่ยค่อยกลับมาใช้ช่วงแบบ wave หลังๆก็ได้เนาะ wave 60 นะคะ อาจจะต้องเคลียร์ไวนิดนึงด้วยนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเคลียร์ได้ มันจะมีบาง wave ที่ เป็นโล่พลังชีวิตนะคะอันนี้โล่พลังชีวิตแต่เราสามารถเคลียร์ได้ ทีม1เราเคลียร์ได้แน่นอนเคลียร์ไวนะคะ เซฟไม่มั่นใจเป็นทีมไหนอันนี้ทีม1ก็ยังเคลียร์ได้ ถ้าเกิดเอสเปรสโซ่มี stun นะคะ มันจะ stun ปึ้งปุ๊บ แล้วก็จะสามารถ เคลียร์ได้นะคะ อันนี้ยิงไป อันนี้แอบยิงแรงนะทุกคน ถ้าเกิดหมึกของใครยืนไม่ไหวนะคะ หาออฟลองลดความเสียหายให้น้องด้วยนะ wave นี้นะคะ 56 ก็ค่อนข้างแรง ถ้าเราจบในทีเดียวไม่ได้เนาะ เราก็อาจจะสลับเป็นทีม 5 ทีม 4 อะไรมาใช้ก่อนได้ค่ะ และด่านนี้นะคะ เน้นจบไวจะดีมากๆเลย เพราะว่าไอตัวที่เขา summon ออกมาเนี่ย มันยิงตัวแทงหน้าเราแรงมากๆ และ wave 58 นี้ค่อนข้างหนักเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบตีไปแล้ว โล่พลังชีวิตยังอยู่แล้วยังไม่ลดไป ให้ใช้ทีมที่มีพ่อดาโกโก้นะคะ มาช่วยสลายโล่พลังชีวิตได้ค่ะ และทีมนี้นะคะ เน้นย้ำให้ตีเคลียร์ให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้เหมือนกันค่ะ หรือจะเป็นทีมที่ เป็นตีตัวหลังให้ไวหรือจะเป็นทีมตีไวก็ได้เนาะนะคะ เคลียร์ wave เมื่อกี้เพราะมันจะทำการ heal หลังจากนั้นนะคะ wave สุดท้ายเนี่ยเน้นเคลียร์ตัวของนางฟ้าทะเลเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรายืนทนนะคะ เขาจะ skill หมู่มาปุ๊บเราก็จะแพ้นะคะทุกคน จะบอกว่าทีมนี้อาจจะทำให้แต้มเนี่ยไม่ได้อยู่ 1%นะคะ แต่สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้จบ 60 ได้เลยสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยตัวละครน้อยหรือไม่เยอะนะคะ นี่ก็จะพยายามเน้น epic ล้วนเลยเนาะ อาจจะมี super epic มา 1 ตัวนะคะ แต่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีจากการที่แบบได้การันตีหรือแบบทำ quest ต่างๆนะคะ ก็คือสุ่มแบบได้การันตีชัวร์ๆ1ตัวเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะในซีซั่นนี้เนาะก็ มันจะหมดในวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะนะคะ1เปอร์ไม่เป็นไร2เปอร์ก็ได้เนาะเพราะว่าเพชรเนี่ยห่างกันไม่เยอะนะคะ ยังไงก็มาลงกันเยอะๆนะคะ ลงจบไว้60 ถ้าเกิดใครที่ลงผ่านครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ skin ลุงซีรอนสีทองด้วยนะคะเผื่อแบบจะมีซีไหนที่เขาจะเปลี่ยน ของรางวัลที่ได้รับอะไรอย่างนี้เนาะก็แอบเสียดายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลงกันด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย